ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจทันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำผมบอกเลยว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผม emotional อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ข่าวกันแล้วเนาะกับการจากไปของน้องฮารุอุราระนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้วางตัวเป็นช่องเกมม้าเต็มตัวนะครับ แต่ว่าผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายคนก็น่าจะรู้เลยว่าผมชอบน้องฮารุอุราระมากแค่ไหนจากคลิปก่อนๆมันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากครับ แต่มันก็เข้าใจในแง่ของความเป็นไปของชีวิตนะเนาะคือน้องก็อยู่มาจนอายุ 29 ปีแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับม้าตัวอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าอายุยืนมากแล้วล่ะ และด้วยความที่เราชอบน้องอะเนาะ มันก็เลยได้ไปหาอ่านข้อมูลพวกชีวประวัติ หรือว่าน้องเติบโตมายังไงผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจด้วยว่าเออชีวิตจริงน้องเป็นยังไงทำไมในเกมน้องถึงมีบุคลิกมี character แบบนี้นะครับ พออ่านไปอ่านมามันก็เกิด inspiration เนาะ ผมก็เลยคิดว่าผมทำคลิปดีกว่า ผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญพอที่จะมาเล่าชีวประวัติของน้องตั้งแต่เกิด เพราะว่าเรื่องข้อมูลเองผมก็ไม่แน่นจริงๆนะครับ แต่ว่าก็อยากจะบอกเล่าเป็นข้อๆแล้วกันว่าชีวิตของน้องอุราระเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณอาจจะยังไม่รู้ หรือถ้าเกิดว่ามีข้อไหนที่คุณรู้แต่ผมยังไม่ได้เล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนคลับน้องคนหนึ่งนะครับที่อยากจะรู้เรื่องราวของน้องมากยิ่งขึ้นครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดู 20 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับน้องฮารุอุราระกันดีกว่าครับ ข้อแรกครับน้องฮารุอุราระเนี่ยเป็นลูกของนิปโปเทโอครับหรืออีกชื่อหนึ่งเราจะรู้จักในนามอากิสึเทโอครับ โดยนิปโปเทโอนะครับเป็นม้าที่คว้าแชมป์รายการใหญ่มามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเทนโนโชหรือว่ายาสุดะคิเนน ตัวละครตัวนี้นะครับถ้าในเรื่องเนี่ยจะปรากฏตัวในภาคซินเดอเรลล่าเกรย์ครับเป็นภาคของโอกลิแคปซึ่งตามหลักแล้วนะครับนิปโปเทโอเนี่ยเป็นม้าชั้นยอดที่ชนะการแข่งหลายรายการ หมายความว่าคนก็จะคาดหวังว่าลูกที่เกิดมาจากนิปโปเทโอเนี่ยเขาจะต้องเก่งแล้วก็แข่งชนะเยอะๆใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าฮารุอุราระเนี่ยกลายเป็นดาวที่เจิดจรัสของผู้แพ้ซะอย่างนั้น ข้อที่ 2 ครับ ชื่อฮารุอุราระนั้นมีความหมายว่าฤดูใบไม้ผลิที่สดใสและอ่อนโยนครับ ก็ถือว่าเป็นชื่อที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังนะครับ เราก็จะสัมผัสได้ว่า character ของน้องสีสันของน้องเนี่ยมันสะท้อนมาจากชื่อนี้แหละครับ และมันก็คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ character design ของน้องเนี่ยทำให้น้องเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอด แต่มันกลับสวนทางกับชีวิตจริงที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ แล้วก็ถูกทอดทิ้งอยู่เป็นประจำครับ ต่อมาเป็นข้อที่ 3 ครับ ชีวิตที่ไม่ได้ถูกคาดหวังมาตั้งแต่เกิด ฮารุอุราระนั้นเป็นม้าที่เกิดมาแล้วตัวเล็กกว่าปกติครับ แล้วก็มีนิสัยขี้อายไม่ได้ active เหมือนลูกม้าตัวอื่นที่จะชอบวิ่งเล่น มันเลยทำให้การประมูลขายน้องนั้นน่ะล้มเหลวครับ ไม่มีใครรับซื้อน้องไปเลี้ยงเลย ทำให้ทางฟาร์มโนบุตะนะครับต้องจดทะเบียนรับน้องเป็นเจ้าของด้วยตัวเองเพราะว่าไม่มีใครสนใจน้องอะนะและทางฟาร์มเองก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าน้องจะเติบโตมาเป็นม้าที่ดีแข่งแล้วชนะหรือว่าคว้ารางวัลรายการใหญ่ๆอะไรได้ก็คือไม่คาดหวังอะทางฟาร์มโนบุตะนะครับก็เลยทำการส่งอุราระเนี่ยจากบ้านเกิดฮอกไกโดนะครับไปอยู่ที่จังหวัดโคจิด้วยเหตุผลง่ายๆครับเพราะว่าค่าลงทะเบียนเข้าแข่งขันของจังหวัดโคจินั้นมันมีราคาถูกกว่าฮอกไกโดมากครับซึ่งก็ตามฟอร์มระบบธุรกิจเนาะก็คือไม่คาดหวังก็เลยไม่ลงทุนเยอะต่อมาข้อที่4ครับผู้ตั้งชื่อฮารุอุราระให้กับน้องคือเทรนเนอร์ที่ดูแลฮารุอุราระตั้งแต่เด็กครับเขาก็คือคุณมุเนอิชิไดอดีตจ็อกกี้ที่ผันตัวมาเป็นเทรนเนอร์นะครับซึ่งตอนที่ได้รับน้องอุราระมานะครับก็คุณมุเนอิชิเนี่ยก็รู้สึกสงสารเจ้าม้าตัวน้อยตัวนี้มากนะครับว่าเป็นม้าที่ไม่มีใครคาดหวังเหมือนม้าโดนทอดทิ้งอ่ะแกก็เลยมีไฟขึ้นมานะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากให้ม้าตัวนี้มันมีอะไรดีๆกับเขาบ้างอาจจะไม่ต้องเป็นดาราแข่งรายการใหญ่ระดับประเทศแต่อย่างน้อยในระดับท้องถิ่นเนี่ยชนะบ้างก็ยังดีคุณมุเนอิชิแกก็เลยแบบว่าฝึกอุราระอย่างเต็มที่เลยครับคือจับฝึกตั้งแต่เด็กอ่ะโดยปกติแล้วเขาต้องรอให้ม้าโตสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคุณมุเนอิชิเนี่ยก็เริ่มเข้มงวดตั้งแต่ยังเด็กเลยแม้ว่าตอนยังเด็กนั้นฮารุอุราระก็ยังไม่ค่อยอยากเข้ารับการฝึกเท่าไหร่ตามประสาม้าซนในวัยเด็กนะครับแต่ว่าคุณมุเนอิชิเนี่ยก็รักฮารุอุราระเหมือนเป็นลูกเลยนะครับพอฝึกและโตมาได้ระดับหนึ่งแล้วพร้อมที่จะลงแข่งแล้วน้องก็เข้าสู่วงการแข่งม้าอย่างเต็มตัวแล้วครับต่อมาเป็นข้อที่5ครับฮารุอุราระกับ TM Opera O เป็นม้ารุ่นเดียวกันครับแต่ว่าผลงานต่างกันคนละโลกเลยในช่วงปี 1998 ถึง 2001 นะครับนั่นเป็นช่วงเวลาที่ทั้ง2ตัวเนี่ยได้ลงสนามอย่างจริงจังแล้วแต่ผลงานเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวจริงๆครับเนื่องจากว่าอุราระเนี่ยแพ้เป็นที่โหลตั้งแต่เดบิวต์แรกเลยนะครับยาวไปตลอดทั้งปีในขณะที่ TM Opera ชนะซาสึกิโชได้แล้วแถมเขายังชนะเรื่อยๆแพ้บ้างชนะบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผลงานก็ยังดีอยู่คือ TM Opera O ถึงขั้นได้ลงอาริมาคิเนนด้วยนะครับในขณะที่ฮารุอุราระนั้นตลอด3ปีเนี่ยแพ้ยับเยินเลยครับปี 1998 นะครับเดบิวต์ก็แพ้3ครั้งปี 1999 แพ้ 20 ครั้ง ปี 2000 แพ้ 18 ครั้ง แล้วก็ปี 2001 แพ้อีก 19 ครั้งครับ ไม่เคยชนะเลย จนกระทั่งในปี 2001 นะครับ TM Opera ที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยเกษียณออกไปก่อน ในขณะที่น้องฮารุอุราระนะครับยังไม่เคยชนะเลยสักครั้งครับทำได้ดีที่สุดก็คือได้ที่ 2 เท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นอุราระก็ยังสู้ต่อไปครับ ต่อมาเป็นข้อที่ 6 ครับ ฟอร์มไม่ดีจนต้องถูกเขี่ยทิ้งคือฟาร์มโนบุตะที่เป็นผู้ถือสิทธิ์การเป็นเจ้าของน้องอุราระนะครับได้มีความเบื่อหน่ายอย่างมากนะครับสำหรับการแพ้รวดของน้อง เนื่องจากว่าฟาร์มเขาเป็นฟาร์มผลิตม้าเนาะแล้วม้าที่ผลิตจากฟาร์มตัวเองไปแพ้เอาแพ้เอาแล้วก็สร้างชื่อเสียงเรื่องความพ่ายแพ้มากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อยอดขายของฟาร์มครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเทรนเนอร์มุเนอิชิที่เป็นเหมือนคุณพ่อของน้องอุราระเนี่ยแกก็ยืนยันกับฟาร์มนะว่าเฮ้ยน้องน่ะยังแข่งได้น้องมีศักยภาพมากพอแต่อย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจมันก็คือธุรกิจครับน้องเนี่ยได้ถูกขายสิทธิ์การเป็นเจ้าของต่อให้กับคุณโยโกยามะทาคาโอะครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านเจ้าของบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ยังทำให้น้องเนี่ยได้ลงแข่งต่อไปได้แล้วก็คุณมุเนอิชิเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนเนอร์เหมือนเดิมครับและนี่คือการที่น้องถูกเจ้าของทอดทิ้งครั้งที่1ครับต่อมาเป็นข้อที่7ครับความพ่ายแพ้ครั้งที่100ย้อนกลับไปในปี 2003 นะครับได้มีการแข่งขันครั้งที่ 100 ของน้องฮารุอุราระครับโดยทางงานเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่องานให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับว่ารายการพิเศษครบรอบการแข่งขันครั้งที่ 100 ของฮารุอุราระแน่นอนว่าครั้งนี้ก็มีทั้งนักข่าวแล้วก็ผู้เข้าชมจำนวนมากนะครับกว่า 5,000 คน และถึงแม้ว่าน้องอุราระนะครับจะแพ้อีกครั้งเป็นครั้งที่ 100 เนี่ยโดยได้ที่ 9 จากม้าแข่ง 10 ตัวก็คือรองบ๊วยอ่ะแต่ชื่อเสียงของน้องมันก็ไม่ได้ drop ลงไปเลยครับแถมการพ่ายแพ้ครั้งที่ 100 ของน้องเนี่ยยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมายเลยล่ะและความพ่ายแพ้ครั้งที่ 100 นี่เองนะครับก็เลยทำให้น้องฮารุอุราระเนี่ยได้รับฉายาว่าดวงดาวจรัสแสงแห่งผู้พ่ายแพ้ครับโดยฉายานี้นะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า The Shining Star of Loser Everywhere นะครับซึ่งก็เป็นฉายาที่เรารู้จักน้องกันมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาครับข้อที่ 8 การถูกทิ้งครั้งที่ 2 หลังจากที่คุณโยโกยามะนะครับให้การสนับสนุนมาไม่นานเนี่ยเขาก็ขอยกสิทธิ์ความเป็นเจ้าของให้กับคุณอันไซมิโฮโกะซึ่งคุณอันไซเนี่ยแกเป็นนักเขียนนะครับและไม่ได้ให้ธรรมดานะครับให้ไปแบบฟรีๆเลยอะซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าน้องอุราระเนี่ยพ่ายแพ้มาจนแบบไม่คุ้มค่าเงินเลี้ยงดูแล้วอะเขาก็เลยคิดว่าน่าจะให้คนอื่นไปแบบฟรีๆเนี่ยน่าจะคุ้มกว่า ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่น้องถูกทิ้งเป็นครั้งที่ 2 แล้ว ต่อมาเป็นข้อที่ 9 ครับบูมแห่งความพ่ายแพ้ช่วยชีวิตสนามแข่งท้องถิ่น อย่างที่บอกว่าน้องฮารุอุราระนะครับอาศัยอยู่ที่จังหวัดโคจิเนาะซึ่งสนามแข่งในจังหวัดนี้นะครับก็อยู่ในสภาพย่ำแย่ แล้วก็เสี่ยงต่อการปิดตัวลงอย่างมาก เนื่องจากปัญหาหนี้สินแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในช่วงนั้นเองนะครับคุณอันไซที่เป็นเจ้าของคนใหม่เนี่ยกับคุณมุเนอิชิที่เป็นเทรนเนอร์ก็ได้ไปเทียบเชิญคุณทาเกะยูทากะนะครับจ็อกกี้ชื่อดังยอดอัจฉริยะในยุคนั้นเนี่ยมาลองขี่อุราระดูไหม ซึ่งคุณทาเกะเองก็ตอบตกลงนะครับโดยให้เหตุผลว่าผมอยากช่วยรายการการแข่งขันม้าท้องถิ่น พอข่าวเริ่มแพร่ออกไปนะครับว่าจ็อกกี้อัจฉริยะแห่งยุคจะขี่ม้าแพ้รวด105 ครั้งผลจะเป็นยังไง เท่านั้นแหละครับ คนก็สนใจแบบฮือฮาอย่างมากเลยครับ บอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยล้นสนามแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยความร่วมมือกันของจ็อกกี้คุณทาเกะกับน้องอุระระนะครับ เลยทำให้วันนั้นวันเดียวเนี่ยมีเงินสะพัดอยู่ในสนามแข่งบ้านนอกเนี่ย 511.63 ล้านเยน และขายของที่ระลึกได้กว่า 10 ล้านเยนในวันเดียว ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ฮารุอุระระได้ช่วยชีวิตสนามแข่งที่กำลังจะปิดแหล่ไม่ปิดแหล่แห่งนี้นะครับให้สามารถชำระหนี้สินแล้วก็ดำเนินกิจการต่อไปได้ ต่อมาเป็นข้อที่ 10 ครับ ถึงอย่างนั้นคนที่ไม่ชอบฮารุอุระระก็มีอยู่เหมือนกัน จากกระแสบูมแห่งความพ่ายแพ้หรือว่าบูมอุระระนะครับที่สามารถเรียกแขกมาดูม้าแพ้ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างขั้วตรงข้ามกับวัฒนธรรมเดิม คือในวงการการแข่งม้าเนี่ยนะครับมันจะมีการแข่งขันที่สูงมาก ในปีหนึ่งมีม้าเกิดมา 7,000 กว่าตัว มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะขึ้นสู่ยอดสูงสุดของการแข่งขัน และมีไม่กี่ตัวที่เรียกได้ว่าเป็นสตาร์อย่างแท้จริง แต่ทุกตัวที่ว่ามานี้อยู่ภายใต้การยอมรับด้วยเหตุผลเดียวเหมือนกันหมดก็คือชัยชนะครับ ผู้คนชอบม้าที่แข็งแกร่งผู้คนชอบม้าที่แข่งแล้วชนะได้รางวัลใหญ่ๆ ผ่านรายการใหญ่ๆ ในขณะที่อุระระเป็นม้าที่มีชื่อเสียงจากความพ่ายแพ้ จึงทำให้คนในวงการแล้วก็ แฟนม้าบางกลุ่มนะครับรู้สึกไม่พอใจที่มีม้าแบบนี้โผล่ขึ้นมาในวงการได้ยังไง เหมือนเวลาเราวิจารณ์ดารานะครับแบบว่าไอ้นี่มันไม่เห็นเก่งเลยทำไมมันถึงดังได้อะไรแบบนั้นแหละครับต่อมาเป็นข้อที่ 11 ครับอุราระเนี่ยไม่ได้ลงอาริมะคิเนนอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับคือในเกมเนี่ยน้องได้ลงแข่งจากคะแนนโหวตใช่ไหมครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยน้องไม่ได้ผ่านเกณฑ์รายการนี้เลยสักนิดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิติศักยภาพหรือว่าคะแนนโหวตก็ตาม ยิ่งความศักดิ์สิทธิ์ของรายการอาริมะคิเนนเนี่ยที่เป็นงานปิดจบส่งท้ายปีเนี่ยมันจะต้องมีแต่พวกตัวท็อปพวกที่ชนะรายการนู้นรายการนี้มันเป็น champion of champion เท่านั้นถึงจะลงได้ ซึ่งแน่นอนว่าน้องฮารุอุราระของเรานะครับไม่ได้ติดโผพวกนี้เลยครับถึงแม้ว่าในหน้าสื่อบางเจ้าในยุคนั้นนะครับจะมีการล้อเล่นขำๆว่าจริงๆแล้วก็อาจจะลงได้นะถ้าเกิดว่าคะแนนโหวตจากแฟนๆเนี่ยมากพอก็อาจจะทำให้ลงได้ก็ได้แต่ผลสุดท้ายน้องก็ไม่ได้ลงนะครับต่อมาเป็นข้อที่ 12 ครับจ็อกกี้ทาเกะยูทากะเคยไม่ยอมรับอุราระครับอย่างที่บอกนะครับว่าคุณทาเกะยูทากะเนี่ยแกเป็นยอดจ็อกกี้อัจฉริยะแห่งยุคและช่วงที่เรามีกระแสบูมอุราระกันนะครับคุณทาเกะเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับกระแสนี้เท่าไหร่เนื่องจากว่าคุณทาเกะนะครับเขาเชื่อมั่นว่าม้าที่ดังควรจะเป็นม้าที่แข็งแกร่งและม้าที่แข่งชนะครับเขาเลยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงให้ความสนใจกับม้าที่ไม่เคยชนะเลยแบบฮารุอุราระแต่นั่นก็เป็นแค่ความรู้สึกก่อนที่เขาจะได้ขี่น้องนะครับหลังจากที่เขาได้ขี่น้องวิ่งที่สนามโคจิถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไปนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับตอนแข่งจบคุณทาเกะเนี่ยก็ได้มี winning run พร้อมๆกับน้องอุราระครับและได้เห็นบรรยากาศของคนที่มาเชียร์น้องอุราระกว่า 13,000 คนเสียงเชียร์ต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้คุณทาเกะเนี่ยรู้สึกว่าเขายังเชื่อนะว่าม้าที่ดีคือม้าที่แข่งชนะแต่ว่าถ้าจะมีม้าแบบนี้อยู่สักตัวบนโลกมันก็คงไม่เป็นอะไรครับม้าที่ไม่เคยแข่งชนะเลยแต่ก็ยังมีแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกมาให้กำลังใจคุณทาเกะถึงได้ยอมรับว่าฮารุอุราระคือหนึ่งในยอดอาชาที่เขาเคยขี่ครับต่อมาข้อที่ 13 ครับรายการสุดท้ายของฮารุอุราระในการแข่งครั้งสุดท้ายของน้องนะครับได้มีชื่อรายการว่าฮารุอุราระแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นการลงแข่งครั้งที่ 113 ของน้องและน้องก็ยังแพ้อีกตามเคยครับได้อันดับที่ 5 ซึ่งตามจริงแล้วนะครับเทรนเนอร์กับเจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าครั้งนี้จะให้เป็นการแข่งครั้งสุดท้ายหรอกนะครับแต่เนื่องจากว่าคุณอันไซที่เป็นเจ้าของกับคุณมุเนอิชิที่เป็นเทรนเนอร์นั้นน่ะความเห็นไม่ลงรอยกันครับโดยคุณอันไซนะครับอยากจะย้ายฮารุอุราระเนี่ยไปฝึกที่จังหวัดโทชิงิส่วนคุณมุเนอิชิที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยเขาก็อยากฝึกน้องที่จังหวัดโคจิต่อไปจนสุดท้ายเนี่ยคุณอันไซที่เป็นเจ้าของนะครับก็ได้เตรียมรถเนี่ยมาย้ายน้องด้วยตัวเองแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจด้วยนะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยมาก้าวก่ายอะไรอีกแล้วปัญหาของทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเรื้อรังมาจนถึงปี 2006 นะครับจนทำให้ NAR หรือว่าผู้ออกใบอนุญาตแข่งม้าเนี่ยต้องตัดสินใจเพิกถอนใบอนุญาตของน้องฮารุอุราระนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของหรือว่าคุณอันไซเนี่ยไม่ได้แสดงความประสงค์ที่จะลงแข่งรายการภายในระยะเวลาที่กำหนดก็เลยกลายเป็นว่าฮารุอุราระนะครับต้องยุติบทบาทอาชีพม้าแข่งตั้งแต่ปี 2006 เป็นต้นมาโดยรายการแข่งครั้งสุดท้ายก็คือครั้งที่ 113 นั่นแหละครับและแน่นอนว่าสถิติที่มีก็คือแพ้รวด 113 ครั้งครับต่อมาเป็นข้อที่ 14 ครับ อุราระเนี่ยเคยเกือบที่จะได้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้ก็ล่มครับเพราะว่าหลังจากที่ใบอนุญาตแข่งมันหมดอายุนะครับน้องก็เกษียณตัวเองออกมาแล้วคุณอันไซที่เป็นเจ้าของเนี่ยแกก็มีโปรเจกต์มากมายเลยนะครับให้น้องทำไม่ว่าจะเป็นการเปิดโรงบำบัดที่ใช้ม้าช่วยทำกิจกรรมบำบัดเอยหรือว่าจะเป็นการถ่ายสารคดีชีวประวัติของน้องเอยและหนึ่งในโปรเจกต์ของคุณอันไซนะครับก็คือการพยายามที่จะให้ฮารุอุราระเนี่ยมาเป็นแม่พันธุ์ครับโดยคุณอันไซนะครับก็เล็งตัวท็อปในยุคนั้นไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Deep Impact หรือว่า Stay Go แต่เนื่องจากว่าแกฝันสูงเกินไปนะครับแกสู้ค่าธรรมเนียมการผสมพันธุ์ไม่ไหวเพราะว่าราคามันก็หลายล้านเนาะพอสู้ราคาไม่ไหวนะครับโปรเจกต์ที่จะให้ฮารุอุราระเป็นแม่พันธุ์เนี่ยก็เลยปิดไปและเรื่องที่น่าเศร้าอีกครั้งก็มาถึงครับข้อที่ 15 การถูกทิ้งครั้งที่ 3 หลังจากที่ฮารุอุราระกับคุณอันไซนะครับหายตัวไปนานกว่า 3 ปีเลยนะไม่มีใครรู้ครับว่าพวกเขาไปทำอาชีพอะไรหรือว่าเอาม้าไปเลี้ยงที่ไหนจนกระทั่งปี 2012 ครับคุณอันไซเนี่ยได้โผล่มาพร้อมกับฮารุอุราระครับเอามาฝากเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มมาธาซึ่งฟาร์มมาธาเนี่ยก็ตั้งอยู่ในจังหวัดชิบะนะครับโดยตกลงกันว่าคุณอันไซเนี่ยจะนำเงินจากการบริจาคเนี่ยมาให้ฟาร์มมาธาเพื่อให้บริหารดูแลน้องแต่สุดท้ายนะครับคุณอันไซก็ไม่เคยมอบเงินส่วนนี้ที่ตกลงกับฟาร์มมาธาเอาไว้ให้เลยพูดแล้วมันก็น่าเศร้านะเหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเอามาทิ้งไว้บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็แบบพ่อแม่บอกว่าจะมารับแล้วก็หายไปเลยจนสุดท้ายนะครับสิทธิ์การครอบครองเป็นเจ้าของเนี่ยก็ตกเป็นของฟาร์มาธาในปี 2014 ครับและฟาร์มาธาก็ได้จัดตั้งองค์กรฮารุอุระละนะครับเพื่อเปิดรับบริจาคถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแลน้องอยากจะช่วยเหลือน้องนะครับก็สามารถสนับสนุนค่าใช้จ่ายหรือว่าอาหารต่างๆได้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าน้องฮารุอุระละเนี่ยก็เป็นม้าที่มีแฟนคลับทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับและแฟนคลับก็ส่งอาหารส่งเงินมาเลี้ยงดูน้องถือว่าเป็นม้าที่มีชีวิตรอดได้จากการรับเงิน donate อย่างแท้จริงเลยนะครับและน้องก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ฟาร์มมาธาไปจนบั้นปลายของชีวิตนี่แหละครับก็คือตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมานะครับน้องอยู่ได้เพราะแฟนคลับเลยครับต่อมาเป็นข้อที่ 16 นะครับตั๋วเดิมพันของน้องอ่ะก็คือบัตรแทงม้าแหละถูกเอามาทำเป็นเครื่องรางเสริมดวงครับเนื่องจากว่าไอ้ตั๋วเดิมพันที่ว่าเนี่ยที่มีชื่อฮารุอุระละแล้วก็มันไม่ถูกรางวัลเนี่ยผู้คนจะเชื่อว่ามันมีพลังพิเศษในฐานะเครื่องรางป้องกันภัยเพราะว่าคำว่ามันไม่ถูกหรือไม่โดนเนี่ยมันก็สามารถตีความได้ด้วยว่าเอ้ยอุบัติเหตุเนี่ยจะไม่โดนกับเรานะโชคร้ายต้องไม่มาโดนเรานะจนไอ้บัตรแทงม้าพวกนี้นะครับถูกเก็บไว้กับตัวเหมือนเครื่องรางโอมาโมริเลยครับคือบางคนน่ะไปแทงม้าในสนามที่มีฮารุอุระละน่ะไม่ได้กะว่ามันจะถูกรางวัลด้วยนะก็คือกะมาเอาโอมาโมรินี่กลับบ้านเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่เกิดจากม้าเพียงตัวเดียวอย่างแท้จริงเลยนะครับต่อมาข้อที่ 17 ครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งครับ donate จนเว็บล่มคือฮารุอุระละนี่เป็นม้าที่เต็มไปด้วยปรากฏการณ์มากมายเลยที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในวงการแข่งม้ามาก่อนแน่นอนว่าการบริจาคเงินหรือว่าอาหารให้กับม้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับม้าทุกตัวเนี่ยสามารถทำได้ แต่ไม่เคยมีใครทำได้จนเว็บล่ม เนื่องจากว่าล่าสุดนะครับทางเว็บไซต์ Fresh Hay Bank เนี่ยได้เปิดแคมเปญนะครับให้คนเนี่ย donate เงินเข้ามาเพื่อบริจาคหญ้าเลกราสให้กับน้องฮารุอุระระนะครับคือไอ้หญ้าเลเนี่ยมันก็เหมือนหญ้าที่มันมีคุณภาพอร่อยกว่าปกติอ่ะใครที่เป็นแฟนคลับน้องก็สามารถ donate เงินเข้าไปเพื่อส่งหญ้าไปให้น้องได้นะครับแต่เผอิญว่าไอ้แคมเปญเนี้ยมันดันมาตอนที่เกม Umamusume มันปล่อยไปแล้วไงแล้วคนที่เป็นแฟนคลับน้องฮารุอุระระนะโอ้ยก็ทยอย donate เข้าไปยัดจนแบบเว็บไซต์มันล่มอ่ะถือว่ามีแฟนคลับล้นหลามจริงๆนะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามต่อมาเป็นข้อที่18ครับน้องเนี่ยมีหนังสั้นเป็นของตัวเองด้วยนะครับโดยชื่อเรื่องเนี่ยมีชื่อว่า The Shining Star of Loser Everywhere ครับมีความยาวประมาณ18นาทีเป็นหนังสารคดีระดับรางวัลเลยนะครับได้รับรางวัลเมื่อปี 2016 นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้จักกับน้องอุระระเพิ่มหาดูได้ไม่ยากครับสามารถเอาชื่อเรื่องเนี่ยไป search ใน Google ได้เลยนะครับมันมีให้ดูฟรีๆแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมีซับไทยไหมนะครับเพราะผมเนี่ยดูซับอิงแปลถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เลยครับก็ดูไปก่อนนะอยากรู้ไงแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้แหล่งซับไทยก็กระซิบบอกผมให้ได้ใน inbox เพจหน่อยนะครับขอบคุณครับต่อมาเป็นข้อที่19ครับน้องฮารุอุระระเนี่ยเคยทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดที่เมืองคิซาราสึครับเนื่องจากว่ามีตำรวจท่านหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างชอบน้องฮารุอุระระแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนน้องอยู่เป็นประจำไปไปมาๆเนี่ยตำรวจเขามีแคมเปญครับแบบว่ารณรงค์ขับขี่ปลอดภัยนั่นแหละแกก็ไปคุยกับผู้กำกับเลยครับบอกว่าอยากจะดิวกับฟาร์มาท่านะให้น้องอุระระมาเป็นพรีเซนเตอร์นะพอเห็นว่าน้องอุระระก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะนะถ้าเกิดว่าขึ้นหน้าน้องเนี่ยพวกขับเร็วๆแว้นๆเนี่ยก็อาจจะได้แบบใจเย็นลงนิดนึงลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับขับขี่ปลอดภัยเป็นแคมเปญรณรงค์ของทางสถานีตำรวจเขาไปดิวอีท่าไหนไม่รู้นะครับดิวผ่านครับก็แคมเปญนี้ก็เกิดขึ้นประมาณปี 2018 เนาะซึ่งการทำงานนี้นะครับน้องฮารุอุระระเนี่ยได้ค่าจ้างเป็นแครอท600 กิโลกรัมเลยนะครับนี่เห็นไหมต่อให้แบบว่าเกษียณไปแล้วก็ยังทำมาหากินนะครับไม่ได้เกาะ donate แฟนคลับกินไปวันๆนะครับเนี่ยทำงานหาเงินเองแล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยู่ในคลิปนี้นะครับถึงแม้ว่าน้องฮารุอุระระจะแพ้มาทั้งชีวิตแต่ก็ได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดครับตลอดชีวิตการแข่งอย่างเป็นทางการของน้องฮารุอุระระนะครับไม่เคยชนะเลยก็จริงแต่ในปี 2019 เนี่ยเธอได้เข้าร่วมการแข่งจับเวลาหรือว่า Time Trial หรือว่าเป็นรายการของม้าที่เกษียณไปแล้วนะครับและการวิ่งของน้องนั้นก็ทำเวลาได้ดีที่สุดในรอบนั้นด้วยในการแข่งครั้งนี้นะครับก็เลยถูกนับเป็นการชนะครั้งแรกของน้องฮารุอุระระครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช่การแข่งอย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าไม่ได้มีใบอนุญาตแล้วแล้วก็เป็นการแข่งระดับอาวุโสแต่มันก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับที่บอกว่าความพยายามเนี่ยไม่เคยสูญเปล่าน้องได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าต่อให้น้องจะแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากี่ครั้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยวันที่น้องได้รับชัยชนะมันก็มาถึงครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่แฟนๆเกม Umamusume เราเนี่ยต่างก็ซาบซึ้งเนาะผมก็ดีใจเช่นกันนะครับที่อย่างน้อยเนี่ยน้องก็ยังเคยชนะอยู่บ้างก็ครบ 20 ข้อแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับน้องฮารุอุระระแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้เล่าและผมไม่รู้ คุณสามารถคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังได้นะครับผมอยากอ่านจริงๆนะเรื่องของน้องฮารุอุราระเนี่ยผมเชื่อว่าน้องฮารุอุราระก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ท้อแท้กับชีวิตคนที่เหนื่อยจากการทำงานคนที่เหนื่อยจากการเรียนหรือปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้องฮารุอุราระแบบเต็มๆเลยอะอย่างน้อยๆผมที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนั่งทำงานอยู่แต่หน้าคอมก็ได้ตัดสินใจลุกไปออกกำลังกายหรือว่าไปวิ่งตามน้องนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนบอกผมว่าการวิ่งเนี่ยมันสนุกนะและการวิ่งมันมีความสุขมากกว่าที่คุณคิดนะและทุกครั้งที่ผมรู้สึกท้อนะครับผมก็จะคิดขึ้นมาเสมอว่าขนาดฮารุอุราระยังไม่เคยยอมแพ้เลยอะแล้วเราจะไปยอมแพ้ได้ยังไงครับผมรู้นะครับว่าคำพูดพวกนี้มันเป็นแค่คำพูดในวิดีโอเกมหรือว่าเราปรุงแต่งขึ้นมาเองในจิตสำนึกของเราแต่การที่เรื่องปรุงแต่งเหล่านี้มันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเราได้ผมว่ามันก็มีค่าพอที่จะปรุงแต่งเลยครับและผมก็หวังว่าเรื่องราวของน้องฮารุอุราระนี้จะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างให้กับคุณได้นะครับสหายและในวันนี้นะครับในวันที่น้องได้จากไปแล้วนะครับผมขอใช้พื้นที่ส่วนตัวของผมในช่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของน้องผ่านคลิปนี้นะครับ พวกคุณไม่เชื่อหรอกว่าตอนที่ผมรู้ข่าวอ่ะผมร้องไห้จริงๆนะเว้ยผมเสียน้ำตาจริงๆอ่ะคือผมอาจจะเล่นเกมมากไปจนผมอินก็ได้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงและน้องอุราระก็ทำให้ผมได้รับแรงบันดาลใจเยอะมากในการใช้ชีวิตแล้วเกมมัน relate กับโลกจริงไงแม้ว่าเราจะเล่นเกมอยู่ในหน้าจอแต่ว่าม้าที่เราเห็นอยู่ในเกมอ่ะคือบางตัวเขาก็มีชีวิตอยู่ในโลกจริงๆที่ยังเหลืออยู่อ่ะแล้วพวกคุณเชื่อไหมว่าปีหน้าผมเก็บตังค์ไปญี่ปุ่นเว้ยผมอยากไปเจอน้องอุราระสักครั้งแต่มันไม่ทันว่ะมันไม่ทันจริงๆขอบคุณสหายที่ฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับอ่ะก็ ตามฟอร์มเดิมแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปมาต่อเหมือนเดิมนะส่วนการแข่งจิมินี่ครับก็ตึงๆนะครับสหายขอให้ชนะนะสำหรับวันนี้ so long and good night นะครับ